สวัสดีครับ พบกับรายการ Bossa Cactus RM นะครับ หรือว่า Recommend นะครับ ซึ่งจะเป็นช่วงที่มาแนะนำนะครับ คลิปความรู้ที่น่าดูนะครับ หรือว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่นะครับ ที่ตัวผมเองเนี่ยก็ได้เรียนรู้พร้อมกับท่านผู้ชมนี่แหละครับ นะฮะสำหรับวันนี้นะครับเป็นวิธีการปลูกไลทอปนะครับ นะฮะซึ่งเป็นไม้ปราบเซียนอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ ไม่ว่าจะเป็นมือที่เก่าหรือว่าคนที่เคยเลี้ยงมานานๆแล้วเนี่ย ก็เลี้ยงเจ้านี้ไม่ค่อยรอดนะครับ วันนี้เราไปดูวิธีการปลูกกันนะครับ ไปครับเริ่มกันเลยครับ นี่ฮะ ดูจากคร่าวๆนะครับ วัสดุปลูกนะครับ เป็นภูไม้นะครับ หรือว่าหินภูเขาไฟนะครับ นี่ฮะ นะฮะ ก็ใช้ฟอร์เซปนะครับ จิ้มนะครับ นำร่องไปก่อนนะครับ นี่ฮะ3ต้นแล้วนะครับ ไลทอปนี้ก็มีฉายาว่า Living Stone นะครับ นะฮะหรือว่าก้อนหินที่มีชีวิตนะครับ นี่ฮะ ถ้าเราลองส่องไฟตัวเขาเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยครับ จะเรืองแสงนะครับ เหมือนเอเลี่ยนนะครับ ที่เขาปลูกไว้นี่ก็น่าสนใจดีนะครับ มีหลากหลายสีเลยนะครับ เนี่ย ไลทอปนี่เลี้ยงใน ที่ที่มีแดดจัดนี่ผมว่าโอเคเลยนะครับ นะฮะไม่ควรชื้นนานเกินไปนะครับ ส่วนตัวก็เคยเลี้ยงมาบ้างครับ แต่ว่าก็ไม่รอดครับ นะฮะสมัยนั้นยังใหม่ๆอยู่นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการปลูกไลทอปนะครับ ที่ ผมไปเจอมานะครับ เห็นไหมฮะเขาก็โรยหินภูเขาไฟนะครับ ประคองอีกทีหนึ่งนะครับ นะฮะ ประคองไม่ให้ต้นมันโยกนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ